หรืออยากกินโค้ก
อ่ะ
ตังผมมีคะแนนจานจะทำเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้เรามาดูรถน้องนนท์หน่อย ใส่โบมาครั้งแรกลองขึ้นบ่อหน่อยสิเป็นยังไง
ร้องคุณหมอต้องจับ เต็มๆเลยอ่ะ
นี่ครับประเดิมเลยครับประเดิมโบ ลูกนี้เลย พวกแกบอกว่าขี่มานี่ แรงจัดเลย มาดูกันครับผม ว่าจะไป จะแรงแค่ไหน ประเดิมเลยครับย้ายมาถึงก็จัดเลยครับ จัดเลย ม้าขาว ดูพลังม้าขาวหน่อยสิ ไป คันเร่งไม่ต้องเหยียบหรอกมั้ง อุ้ยไม่ได้เหยียบเลย ฮะ อุ้ย ไม่ได้เหยียบเลยครับ ฮะ โอ้ โอ้ เออ โอ้ ไปแล้ว โอ้ ยอดเลย เอาคนละเที่ยวครับเสี่ยบอยก็ใส่แล้ว เป็นไงวัยรุ่นแรงไหม
แบบนี้ได้อยู่ราคาเก้าแสน
เอ๊ะได้อยู่ใช่ไหม
ล้านกว่าล้านกว่า
ล้านกว่าเลยใช่ไหม
อืม
วัยรุ่นบอกว่าได้เลยใช่ไหม
เมื่อตอนนั้นเมื่อตอนนั้นต่อรองเหลือห้าแสน
ฮะ
ตอนตอนนั้นต่อรองเหลือห้าแสน
ตอนนั้นต่อรองเหลือห้าแสนแบบนี้เก้าแสนเลยเหมือนเดิม
อันนี้ล้านกว่าไปเลย
โอ้ยล้านกว่าไปเลย โอ
ล้านกว่าเลย
้
ได้เลยอ่ะ
ได้เลยใช่ไหม
ล้อเดิมอีกแล้ว ล้อเดิมอีกแล้ว
อะไรล้อเดิม
ยาง
ยางรั่ว นนนะ
ล้อเดิมอืม ข้างเดิมเลย
อ๋อโดนอะไรเนี่ย ใส่โบมาก็ยางรั่วเลย ตอนแดน ไปที่ไหนเนี่ย กลับมาสู่อาณาจักรเดิม
แล้วยังไม่เสร็จนี่
ฮะยัง
ว่าจะเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ เขาจอดทำอะไรไว้อยู่นู่นอ่ะพาไปดูหน่อยดิ
ก็นั่นแหละ รถน้องนนท์ยางรั่ว
อืมรั่วยางไหนอีก
ยางเดิม
ยางเดิม
อืม
ล้อเดิมบ่
ไอ้หีปิดปิดแน่
เขาไปเทไหนเนี่ย โอ้โห ไปกันแล้วน่าจะรับจ็อบคนละเที่ยวเนาะ
อืม ลองทางไงลองรถไง
เออ
ลองรถใหม่
ลองรถใหม่ คนละเที่ยวเลย โอ้จี้ตูดกันไปเลยครับ เออ ไปแล้ว เออ โอ้ ฮะ ไปไหน ฮะ ไปใส่รถอยู่ไหน ไปไปไป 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 โอเค
ไปได้ปะ
ไปได้ไหมล่ะ ไปได้ก็ไปครับ
ไปได้คนเดียว
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต้องไปส่งวัยรุ่นด้วยกัน
ฮะ
เดี๋ยวผมไปส่งวัยรุ่นด้วย
ไปที่ไหน
ไปไกล
นั่นแหละ โอ้ไปแล้วบ่ อ๋อโอเคพี่
เอารถ
เอ้าให้ดูหน่อยนะ
<laughs>
<laughs>
เอาคันนี้ก็ทำด้วยนี่
ฮะ
คันนี้ก็ทำด้วยนี่
ทำไหน
นี่น่ะ
อู้จะออกเดินทางไปเอารถอีกแล้ว
อยู่ไหนคุณไปเอา
หื
ไกลไหม
อยู่กระสังมั้ง จานชูขับมาแล้ว ไปลูกพี่ ออกเดินทาง ไปแล้วครับ
คันนี้มีมีกี่เกียร์
ไม่รู้อ่ะไม่เคยขับเลย
เทเลอร์เนี่ย
ไม่เคยขับเลย
อืม
อู้
โอ้
แรงกับวะ
เตี้ย เตี้ยมาเนี่ย
ไหน โอ้ช่างเตี้ยมาบ่ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ไม่จอดเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นหยุด stop ไปไหนครับ อุ้ย คนมาแต่ไหนเนี่ย อู้เอาไปขายครับ
เอาใบอนุญาต
ฮะ
มีมีอยู่ใบอนุญาต
ไม่มีใบอนุญาตเหรอ
มีมี
มีใบอนุญาตไหมมีอยู่เนาะไม่เป็นไรครับผ่านได้ผ่านได้ถ้ามีใบอนุญาตถ้าไม่มีนี่ต้องคุยกันหน่อยนะ
ใบอนุญาตการ
เออ อู้
โอ้ไปเอามาจากเขื่อนนี่เลย
เออไปเอามาจากเขื่อน
เขื่อนสายหนึ่ง
ใช่ไหมแกเอามาทำอะไรวะ
เอ๊ะแกเอามาใส่สระเลี้ยงปลาแก
โอ้
พอพอ
เนี่ย พอพอบ่ อนุอนุ ฮ่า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 เอ้ยอย่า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  ไอ้ยาเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ อ่า ไหนไปคุยกันหน่อยสิ ไปคุยกับอาจารย์หน่อยสิ เออ
นี่ทำอะไร
เออ
ฮะ
เออ
ขอโทษไม่ได้
เออ
ไม่ให้อภัยอ่ะขอโทษไม่ได้อ่ะไม่ให้อภัยอ่ะ
เออ
โอ้ยให้อภัย
ทำมันมาหลายรอบแล้ววันนั้นก็บอกไปรอบนึงแล้ว
ทำไงอ่ะ
ก็ดีในการทำ เออ
โอ้
ขับรถชอบแกล้งในเขาอ่ะ
โอ้ เออ
มาถึงเห็นหน้าเลย
วัยรุ่นมาดักรอเลยใช่ไหมนี่
ไหนไหน ไหนของฝาก
ของฝากอะไรต้องถามผมต้องถามมากกว่าว่าไหนล่ะของฝาก ไปแต่ตัว กลับมาก็มีแต่หมอยกับรอยยิ้มแล้ว
เออ อี
ก็ยิ้มไปก่อน แน่นอนนะ
วัยรุ่น
โอ้ยมอยหลาย
เสร็จแล้วบอกงานอยู่นู่นอ่ะ
ครับ
อาจารย์เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้
ไปเข้าไปเก็บทีหลัง
อืม นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ